พูดออกมา พูดออกมา คุณพูดออกมา
ข้าวหมกไก่
เวลามันรวมกันนะหน้าตาไม่ค่อยดีนะ
อืมอืม
แต่แม่งอร่อยมากเลยอะ
เมื่อกี้ซุปมะละกอผมลองซดแบบเพียวๆไปแล้วคุณไม่ได้ลอง เอาได้ได้เอาเลยเอาเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านไม่ลับฉบับมิตรกลับมาแล้วนะครับ
อืม
และนี่คือฉบับที่หก
ใช่ครับ นั่นเอง
ต้องบอกวันนี้เรามาอยู่แถวย่านของคนมีสตางค์ฮะ
เออ
อยู่แถวปรีดีพนมยงค์กับแถวเอกมัย
ใช่ครับ
ปกติเราอยู่เอกชัย
ใช่เอกชัยนะเอกชัย
ครับ แถวนั้นเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้งเลย
บ้าบอ
วันนี้เนี่ยเราอยู่กับร้านที่มีชื่อว่าอ่านยากมาก
ทุเรียน
ทเวียน
ทุเรียน
หรือเนี่ยที่เขาเขียนไว้อยู่เนี่ย
อ่า
นะครับซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษเพียวๆนะครับไม่ดูอักขระด้านบนนะ ตู้เย็น
อ่าทุเย็น
ตู้เย็น
<laughs> ทุเย็น
ตู้เย็นเป็นเนี่ยฮะเป็นเวียดนาม
อ่า
cuisine
ถูกต้อง
นะครับก็เป็นอาหารเวียดนามครับต้องบอกร้านนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ว่าสถานที่เขาจะแบบ feel like home หน่อยจะตกแต่งออกแนวแบบสวยๆหน่อย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พาแบบคนพิเศษคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวมาทานเนี่ยผมบอกเลยน่าจะมี feel แบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อย
ถูกต้องฮะ
นะครับและอาหารของเขาเนี่ยเขาพูดกันบอกมาเลยครับพี่อาร์ตท่านผู้ชมครับว่าเป็นอาหารเวียดนามดั้งเดิม
ครับ อ่า
ที่คนบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเมนูนี้อยู่บนโลก
ถูกต้องเขาบอกว่าเวียดนามเองก็อาจจะยังไม่เคยกิน
ใช่เพราะเวียดนามมันมีสอง
เออ
generation ที่พี่เจ้าของร้านเขาบอกเรามา เดี๋ยวไปขยายลึกในรายการอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นแบบไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปรู้จักกับร้านนี้มากขึ้นแล้วไปชิมอาหารร้านนี้กันครับสำหรับเถวียน
ถูกต้อง ครับ ช่วย ช่วย
เอาละท่านผู้ชมครับเรานั่งกันอยู่ในร้านที่มีชื่อว่า
ช่วยฮะ
อะ
เถวียน
พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่า
เออ
ผมชื่อเติร์ดครับผมเป็นเจ้าของร้านเถวียนอาหารเวียดนามเถวียนเถวียน
เถวียน เถวียน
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 ถ้าออกช้าๆทูเย็น
ทูเย็น ทูเย็น
เถวียน
อันนี้คือต้องบอกว่า
หรือตู้เย็น
อ๋อทุเย็นทุเย็นอ่าทุเย็นทุ
เถวียน
พูดถึงประวัติร้านนี้หน่อย
เออเปิดมากี่ปีแล้ว
มันเปิดมายังไงยังไงได้มาได้ยังไง
ก็ คือสืบเนื่องจากผมแล้วก็เพื่อนที่เรียนด้วยกันมา
อ่า อ่า
ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยจบวิศวะมาด้วยกันแล้วก็เพื่อนเนี่ยชอบทำอาหารเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนแบบทำอาหารเก่ง
อ่า อ่า ครับ
อืม
เพื่อนคนนี้เป็นลูกครึ่งเวียดนาม
อ๋
อ๋
คุณคุณแม่เขา
อ
อ
เป็นเป็นเอ่อคนเวียดนาม
ครับ
แล้วคุณแม่ครอบครัวคุณแม่เนี่ยเขาเคยดูแลครัวสถานทูตเวียดนามประจำประเทศไทยมาก่อน
อ๋
นี่ไง
อ่า
อสถครัวสถานทูต
ใช
ใช่่
ถ้าพูดถึง signature หน่อยก่อนที่เราไปชิมอาหารกัน
อืม
เบอร์หนึ่งของที่นี่เลยนะ
แล้ว ครับ
ที่แบบมาเราต้องกินให้ได้เลยนะ หอยเชลล์ย่างสไตล์เวียดนาม คือมันเป็น มันเป็นอาหารเวียดนามที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้นะว่ามันมีอาหาร
ผมก็ไม่รู้
เออ
มันมีแบบนี้ด้วย อันนี้มันก็จะ
เอ๊ะ
อ่า
เป็น ingredient ที่แบบว่าเป็น Asian หน่อย
ครับ
แล้วก็เป็นวิธีการย่างแล้วก็เหมือนใช้น้ำจิ้มหรือใช้ถั่วใช้ขมิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมกลิ่นมันจะเฉพาะมากเลยนะ
ซึ่งซึ่งต้องกินอ่ะ ผม
อืม
เข้าใจ
บอกว่าบอก
อืมอืม
เข้าใจ
เลยว่ากินแล้วติดใจ
อืม
ผมผมผมถามหน่อยเธอถ้าอย่างนี้ร้านคุณเนี่ยถือว่าเป็นเวียดนามฟิวชั่นไหมหรือเป็นเวียดนามแท้
ทุกคน แท้ไหมเหรอแท้คือเมื่อก่อนเนี้ยเอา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 จากประสบการณ์ที่เราเคยไปดูแลครัวหรือดูแลงานให้ให้ให้สถานทูตนะ
เออ เออ เป็นเดี๋ยวก่อนอะไร
อร่อย
นั่นไง
เฮ้ย
อร่อย
อันนี้คือกา
จริงไหมเนี่ย
ไม่ผมจะรีบกินก่อนเพราะผมกลัวมันละลายเว้ยก็เลยก็เลย
กาแฟเวียดนามอัน
กาแฟ
อยากชิม
นี้คือกาแฟเวียดนาม
เวียดนามกาแฟเวียดนามอืม
เดิมเดิมทีเนี่ยพี่ก็ชอบอาหารเวียดนามอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ไม่เอาเอาบอกตรงเลยผู้ชายทุกคนส่วนใหญ่หรือ perception ของคนไทยส่วนใหญ่รู้สึกว่าอาหารเวียดนามอืมนี่ชวนมาไม่มานะ
อ่าอ่า
เออ
รู้สึกว่ามีแต่ผักผัก
อ่า อ่าอะไร
เออ
รู้สึกว่า
อย่างนั้น
ใช่ใช่
มีแต่แบบอะไรเดิมๆแหนมเนืองอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะพอเรามารู้เรามาศึกษาเรามาเนี่ย
อืม
เรามารับทราบข้อมูลจากคนที่รู้ว่าไม่ใช่
ครับ
อืม
นะ คือต้องต้องเล่าอันนี้อันนี้เป็นเกร็ดนะ
อืม
อืมอืมอืม
เล่าแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ
คืออาหารเวียดนามมันจะมีช่วงก่อนสงครามกับหลังสงคราม
โอ้โหโอ้โหเฮีย
โอ้ ก่อนสงครามมันจะ
ก่อนสงครามเนี่ยเขาปกครองในรูปแบบเหมือนราชาธิปไตยเหมือนเราเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็จะมีอาหารในวังอาหารที่แบบมีพิธีรีตองที่อยู่สำหรับขุนนางหรือชนชั้นสูง
อ่า
แล้วหลังจากเกิดสงครามเนี่ย มันมันมันถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอีกระบอบการปกครองหนึ่งเป็นคอมมูคอมมิวนิสต์นะนะ
อ่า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 ครับ
อืม
เขาก็จะพยายาม ทำลายหรือไม่ให้นำเสนอสิ่งที่เคยเป็นของคน
อ่
อ๋
รุ่นก่อน
า
royal เนี่ยเป็นเรื่อง
อ
forbidden นะห้าม
อ่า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 
อ่า
ห้ามเขาจะทำลายเขาจะแบบปิดกั้นทุกอย่าง
อืมอืม ครับ
อืม
แล้วเขาก็จะนำเสนออาหารที่มันเป็นของชนชั้นกรรมาชีพอะ
อืม
อืม
ที่ให้แคลอรี่สูงจานเดียวอิ่มเฝอ
อื ม
อืม
ก๋วยจับยวนอะไรเงี้ย
นี่ไงกูมาแนวนี้ไง
เสิร์ฟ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 
อ่าเสิร์ฟเสิร์ฟคือกินกันง่ายๆกินกันแบบว่าเป็นคอมมิวนิสต์อะ
อืมอืมอืม
อ่าเข้าใจละ
เราก็จะรู้จักแต่อาหารหลังสงคราม
อืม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 
อ่า
อาหารพวกนี้มันก็จะถูกปิดกั้นไม่ไม่ถูกเปิดเผยขึ้นมา
อืมเออ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันดีกว่า
ชิมไหม
วันนี้ขอบคุณเอิร์ธด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนี่คือประวัติคร่าวๆท่านผู้ชมพี่อาร์ต
ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามเนื้อผ้า
เดี๋ยวไปว่ากัน เดี๋ยวไปถึงตอนช่วงชิมกันครับไม่ไหวละหิวเหลือเกิน เมื่อกี้นี้อย่างที่บอกพี่เติร์ดนี่มาแนะนำในเรื่องของประวัติของร้าน Thuyen ไปแล้วพี่อาร์ตครับตอนนี้มันมีบางเมนูที่ต้องยอมรับเลยเราพูดภาษาว่าเราแดกไม่เป็น
อืม ครับ
ครับผมเราก็เลยต้องให้พี่เติร์ดเนี่ยมาแนะนำ
เราทานได้ เราทานได้ไปมันจะมีวิธีการทานที่ถูกต้อง
อาหารดั้งเดิม อันนี้เมนูที่มีชื่อว่า
จากาหลาหว่องปลาผัดสมุนไพร
อ่า
ปลาผัดสมุนไพรอันนี้คือเอาเรียกกันง่ายๆ
จากาหลาหว่องแปลว่าปลาหมักสมุนไพรของหลาหว่อง
อ๋อ
ซึ่งถ้าปกติผมมาทานเนี่ยก็แบบอ่ะ ตักกินเนี่ย
อ่าก็กินอ่า
ขนมจีนหน่อยนึงหลักการจริงๆคือยังไง
หลักการจริงเนี่ยคือมันจะเป็นกระทะหม้อไฟเนาะ
อ่า
มันต้องผัดเพราะว่าเป็นเขาเคลมว่านะเป็นแบบ ยาเมนูยาอายุวัฒนะของคนเวียดนามสวยงาม
เอาไปคลุกกับขนมจีนอีกเหรอฮะ
ถูกต้องฮะ
ระวังร้อน
โอ้โห
ยังไงต่อ <coughs> ผัดเสร็จปุ๊บเอาอันนี้ลงมาในขนมจีน
อืม
ครับอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้มีการปรุงอีก
น้ำซอสครับ
น้ำซอส
ซอสหวาน
ซอสหวาน
โอ้ซอสหวานลง
อ่า ใช่
มะนาวบีบ
กะปิครับ
อุ้ยกะปินะ
เฮ้ย
พี่ไม่กินหรอกินเอากินได้ด้วยว่ะมันไม่ใช่ปลาร้า
กิน
มะนาวฮะ
มะนาวบีบ
มะนาว
หูย
อืม
หูย
พอโอเค
กินไม่เป็นแน่นอนนะกินเอง
ถั่วลิสงครับ
พริกนะฮะแล้วก็ถั่วลิสงอีก
ถูกต้องครับ
ซึ่งซึ่งพอชั่นนี้คือสองเสิร์ฟถูกไหมพี่
ถูกครับ
สองเสิร์ฟนี่คือการปรุงโดยพนักงานที่ร้านแล้วนะ
ใช่ครับ พูดออกมาพูดออกมาคุณพูดออกมา
ข้าวหมกไก่
มันมีความมีความเครื่องเทศมีความนัว
ผักสมุนไพร
ใช่ใช่ใช่มัน
เออผักสมุนไพรเมนูต่อไปที่ต้องที่ต้องบอกว่าต้องมีวิธีของการกินเนี่ยคืออะไรอีกอันหนึ่งบุญจ่านะ
บุญจ่า
ที่เห็นจากหน้าตาที่แบบเห็นแบบเร็วๆนี่นะฮะ
หายร้อนยังฮะ
ใช่
มีขนมจีน
อืม
มีปอบเปี๊ยะป่ะนี่ปอบเปี๊ยะป่ะ
อืม ปอเปี๊ยะทอด
หมูหมูระวังร้อน
คือใดๆที่มันเป็น
อันนี้เป็นน้ำซุปมะละกอ
อืม
น่าธรรมดาที่ไหน
ไอ้ที่น้ำซุปมะละกอท่านผู้ชม
ปกติจะเป็นทุบฟักทุบแฟง
ฮะซุปมะละกอนะฮะ
ระวังร้อนครับ เราต้องใส่ทีละอย่าง
อ่ะคุณเคยขี้มาให้ผมเนี่ย
ไม่ในนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
กินเลยก็ไม่ได้ด้วยฮะ
ไม่ได้
อะไรวะหยิบหมูไปชิ
กินไม่กินไม่รู้นะต้องใส่มาก่อน
อ่า
เพราะว่ามันจะทำให้มีรสชาติของหมูอะคายไปในน้ำซุป
ซุป อ่า
ไม่ใช่แบบอุ้ยฉันกินน้อยไม่ได้
เอาหมูใส่ลงไปในน้ำซุป
ต้องเรียงกันด้วยนะหมูก้อนก่อน
สามก้อน
สามก้อนคนละครึ่งจริงๆมันมีสองถ้วย
เออ
อ่าจริงๆมันมีซุปสองถ้วย
จริงๆเรามันมีซุปสองถ้วยแต่นี่เราเราเราทำให้ให้เห็นในถ้วยเดียวเลย
สองเสิร์ฟนะสองเสิร์ฟ
ใช่ ตามด้วยหมู สามชั้น
โอ้โห
นะ ตามด้วยปอเปี๊ยะทอด
อย่าบอกนะสุดท้ายเอา
เอาข้าวมาดิเอาข้าวมา
อย่าบอกนะ
กินแค่นี้พอแล้วกูอ่ะ
อย่าบอกสุดท้ายเส้นลงไป
ใช่แล้ว
นั่นไง
เส้นเนี่ยหลังสุด
โอ้
หนึ่งจับไป
ราเมงเวียดนามนั่นเอง
ถูกต้อง ผักไป
โอ้ยสื่อสายทุกอย่างจริงและอันนี้ต้องปรุงไหมฮะ
ปรุงฮะ
โอ้โห
คือภาพแรกของผมของบุญจ่าอะไรนี่นะฮะคือตักขนมจีนไว้บนจาน แล้วก็เอาหมูมาวางแล้วกินเป็นคำๆไป
อ่าแล้วกินเป็นคำๆแล้วก็ซดซุปตาม
นั่นไง ที่ผมบอกไงว่ามันมีวิธีการถ้าเกิดไม่ผมไม่บอกเนี่ยกินอย่างนั้นก็ฟาวนะไม่อร่อยนะ
เออ ก็คนละก็จะเป็นคนละทรงไปเลย
ใช่ก็เป็นคนละทรงไปเลย
สุดยอดว่ะมันเป็นมันเป็นอาหารที่ที่เตยเขาบอกเหมือนกันนะคือเขาเรียกนะชนชนชั้นสูงเมื่อก่อน
อ่าใช่ชาววังอ่ะ
มันก็จะมีวิธีการอ่า
สำหรับชาววัง มา
มาชิม
มาลองดูเดี๋ยว
พี่บูก่อนเลยพี่บูก่อนเลย กินให้เป็นแบบคำๆนะ
พี่หมูนี่อร่อยว่ะ
คืออร่อยคือกินเปล่าๆก็ดี
อืม
เวลาทานเนี่ยคืออย่างนี้
ใช่
ถูกต้องไหมนี่
ถูกต้องจริงๆเอาถ้วยมาดีกว่าต้องต้องกินซุปด้วย
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งนี้กลับบ้านที่ คลุกข้าว
เอาแต่หมู
คลุกข้าวกิน
ผมลองก่อนผมลองก่อนไม่ลองซุปด้วย ไอ้เหี้ยอร่อย ทำไมมันนัววะ
คือเดี๋ยวนะเวลามันรวมกันนะหน้าตาไม่ค่อยดีนะแต่แม่งอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืม
เมื่อกี้ซุปมะละกอผมลองซดแบบเพียวๆไปแล้วคุณไม่ได้ลอง เอาได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมลองแล้วอร่อยดี
ไปแบบว่าเป็นคำๆจุกๆคือพอมันลงไปแล้วส่วนผสมมันลงนะน้ำซุปมันก็มีกลิ่นหมูมีอะไรอย่างที่พี่บอก
เออ โอเคเดี๋ยวนี้ให้เต้ยพักผ่อนดีกว่าแล้วที่เหลือเราชิมกันต่อ
ครับผม ขอบคุณครับ อืม
ไป
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้พี่เตยแนะนำไปสองเมนู
ครับ
ลาวองลาวอง
กาจาลาว่อง
นะ
พูดไม่เคยซ้ำกัน
กับอีกอันหนึ่งคือบุญบุญจ้า
บุญจ้า
อ่าโอเคก็จะมีวิธีการกินของเขาแต่เมนูที่ตั้งอยู่ตอนนี้ก็คือเมนูที่เรากินได้เองเลย
นะครับผม ทั่วๆไปแล้ว
ทั่วๆไปละเริ่มจาก
นะครับแต่ก็เป็น signature เขาอยู่นะ
เมนูแรกเลยฮะ
อันนี้คือที่พี่เติร์กบอกว่าให้ทานเพียวๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
หอยเชลล์ฮะ โอ้แต่เปลือกเดี๋ยวนี้เปลือกเขาแข็งนะหอยเชลล์อะ
ไม่ใช่ อันนี้ประดับฮะตอนนี้แหม
เขาบอกว่าให้ให้คำนึงกินแบบเพียวๆก่อนโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มแล้วเขาบอกต้องกินแบบทั้งคำพร้อมกันเลยนะ อืมถั่วถั่วเผ็ดเผ็ด นวล
หอยสเต๊ะ
อือหือ
คำมันใหญ่มากครับนึกถึงว่าถ้ามาผู้หญิงกับเนาะเขาก็ต้องแบ่งกินอยู่ดีอะผมว่า ใช่ปะล่ะ มาเดทมาอะไรเงี้ย บัลเริ่ม
ว้าว อร่อย อร่อย
อืม พอมันใช้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อืม
มันก็จะกลบหลายๆอย่างออกไปเลย
เขาถึงได้ให้ลองแบบธรรมดาก่อนเราลองแบบใส่น้ำจิ้มนะครับอกเป็ดอบลมควันซอสสับปะรด
อืมใช่ เออ เออ
ผมขอลองนะ
อืม อืมพอมันโดนซอสปุ๊บมัน มันเปรี้ยวแบบละมุนละมุน
เฮ้ย มันมีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆครับแล้วอกเป็ดเนี่ยบอกเลยนะไม่มีกลิ่นเลยดีมากนะเนี่ยเนี่ยปกติผมกินเป็ดอะบางร้านกินไม่ได้มันจะมีกลิ่นสาบนิดนึงอะดี
ใช่
มาต่อกันเลย
บอกเป็นเป็นมินิเบอร์เกอร์
บันหมี่เนื้อ ซึ่งมันมีทั้งหมูทั้งเนื้ออันนี้ก็เสิร์ฟเนื้อมาให้เราเป็นเบอร์เกอร์เวียดนามเขาบอกแต่ว่าเขาหั่นมาให้เป็นชิ้นเล็กพอดีคำ
อืม อ่า อือฮึ
นะครับบันหมี่เนื้อนะผมไปก่อนเลย
อยากลอง pure เลยว่ะ แต่ถ้า pure ก็น่าจะจืด
ผมไปแล้ว
หมายถึงว่ามันมันมันไม่น่าจะรสชาติมาก
คนไม่ชอบกินผักเนี่ยสะดุ้งเหมือนกันแต่พอกินเข้าไปอ่ะอร่อยหมูห่อใบชะพูอย่างที่ผมบอกคือถ้าผมมาผมจะสั่งอย่างนี้
อ๋อเป็นวิธีกินเหมือนกัน
ได้
ยังไงวะ
คุณเอาเนี้ยวางบนมือ
อันนี้เหรอ
เออ
มีผักปะ
มีผักด้วยดิ
อย่างเงี้ยนะวางมืออืม
อ่าวางบนมือ คุณเอาเนี้ย
อืม
วางบนมือ
แล้วรูดออก
นี่
ม้วนม้วนจับม้วนเออแล้วบิดไม่อย่าดึงหมุนเบาๆหมุนหมุนเป็นวงกลมแล้วมันจะหลุดออกมาง่ายๆอย่าดึงดึงลุยแตก
จับ หมุนวงกลม อ๋อเออว่ะ เออว่ะมันต้องหมุน
อืม
อ
ไว้ฮะหมุนนะหมุนนะหมุนืนะ
ม คือวิวดูแห้งๆนะครับแต่พอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย texture ของใบชะพูเนี่ยมันซึบมันแบบซึบเลยอ่ะ
หมูอร่อยว่ะ
มันละลายไปเลยฮะ texture ของใบชะพูแต่ว่าความจุยซี่ของหมูข้างในที่มันอัดกันอยู่อ่ะ มันแบบ บึ้ม
แกงกะหรี่เป็ดปกติเรากินเนี่ยแกงกะหรี่หมูทอด แต่รสชาติกลมกล่อมเหมือนเดิม
ฟิลของรสชาติใช่ คือมันจะไม่ได้ฟุ้งแบบโอ้โหกลิ่นผงกะหรี่หนักอะไรเงี้ย
อืมจะมันพวกเครื่องเทศต่างๆก็ถือว่านวล
ใช่ อืม
อร่อย นี่มาอีกหนึ่งเมนูพี่ไอ้ครับที่ต้องบอกว่าไปร้านเวียดนามที่ไหนอาหารเวียดนามที่ไหนก็ต้องสั่งเหมือนกัน
ครับ ก็ต้องสั่งอยู่แล้ว
ก็คือแหนมเนือง
แหนมเนืองครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าแหนมเนืองที่นี่เขาจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงตรงที่ว่าเขามาเป็นคำมาเลย
อ่า สำเร็จมาแล้ว
สำเร็จมาเลยใส่ถ้วยเป็นคำตกแต่งน่ารัก
เรียกว่ากึ่งกึ่งสำเร็จรูป
ใช่เอาสมมติอย่างนี้นะผมจะทานนะก็อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับที่หลายๆคนก็แล้วแต่
<laughs> อ่า
mix and match กันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
อืม
นี่เอา ผมก็ mix ไปใช่ไหม
อ่าก็ใส่ไป
อ่า mix ไป
เทียม
กระเทียมอ่ะ mix ไป อ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะผม mix แค่นี้
ก็จะง่ายหน่อย
แต่ผมผมกินแหนมเนืองมาหลายที่นะนี่เป็นหนึ่งร้านครับร้าน Thuyen เนี่ยเป็นแหนมเนืองที่รสชาติกลมกล่อมอร่อย น้ำจิ้มไม่หวานมากจนเกินไปอร่อยแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะวันนี้ที่ร้านเขามีฝากด้วยนี่เลยก็เป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักซื้อไปฝากคนก็ได้
อ่า
ซื้อไปกินเองก็ได้
ครับ
ข้างในเนี่ยเปิดมาเลยเลย
สามารถเก็บได้เดือนหนึ่งนะ
ใช่แต่ต้องใช้ช่อง freeze นะครับข้างในก็จะมีนี่ฮะเขา
อ่า
มีวิธี
how to
how to
แมนนวลการกิน
ถูกต้องข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยมีเซตผัก
ซีนมาให้แล้วครับสุญญากาศ
อ่า
แป้งน้ำจิ้มเครื่องปรุงน้ำจิ้ม
อ่าเป็นเซตแบบนี้นี่ และอันนี้
อ่า
เก็บแบบสูญญากาศแบบนี้เก็บได้นาน
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ผัก
ข้างล่างก็จะเป็นพวกผักต่างๆที่
อุ้ยนี่คืออันนี้คือสูตรสุญญากาศของจริงฮะ
ใช่ ประมาณอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ไปที่บ้านใช่ไหมเราก็ไปซอย กินที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้และสามารถสั่งกลับบ้านได้นะครับ
เท่าไหร่นะ
เซตนี้เท่าไหร่ฮะ สามร้อยแปดสิบบาทนี่ได้ไปเลยหนึ่งเซตอ่ะไงฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราไปลองของหวานที่เขาบอกว่าเป็น
สามร้อยแปดสิบ
signature ของที่นี่
ที่สุดละ
แล้วต้องบอกว่าบางทีต้องจองด้วยผมเคยผมเคยชิมละ
ครับ
อร่อย
ไป
เดี๋ยวเราไปกินของหวานกันครับ มาต้องบอกว่านี่คือช่วงท้ายแล้วนะครับจริงๆอ่ะเราปกติเราไปร้านอาหารเราไม่ค่อยได้กินของหวานกันแต่พี่เติร์ดบอกว่าอันนี้ต้องลองแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องจองด้วย
ครับ ครับ โอ้
มันคืออะไรฮะ
เยลลี่กาแฟเวียดนามครับ
เยลลี่กาแฟเวียดนาม
อ่ามันก็คือไอ้ที่ผมทานนะเมื่อกี้
อ่า
แล้วก็ใช้กาแฟตัวนี้
ใช่
สกัดเย็นออกมาสกัดออกมา
ทำมาเป็นเยลลี่
ดิฟดิฟออกมา
dip ออกมา
อ่า
dip ออกมา dip ออกมา
อืม
แล้วก็ทำมาเป็นเยลลี่ถูกต้องไหม
ใช่ทานกับไอศกรีมนมที่ร้านเราทำเอง
อืมอันนี้
ไอศครีมนมที่ร้านทำเอง
ไอศกรีมนมใช่มันจะไม่ใช่ไอศครีมแบบที่ตักนะมันต้องเป็นเกล็ดไอศครีมนะไอศครีมนมอันนี้ใช้เฉพาะเมนูนี้เท่านั้นด้วย
คลุก อ่าอ่า อ่าซึ่งข้างในเนี่ยมันจะเป็นเยลลี่แบบนี้
อ่า
ซึ่งที่นี่ข้างในเนี่ยก็คือกาแฟเวียดนาม
กาแฟเวียดนาม
ที่ drip ออกมาแบบนี้นะ
เนี่ยสิบห้านาทีได้แค่เนี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นมันต้องจองเพราะว่ามันได้มันทำได้น้อยแล้วต้องใช้เวลานาน
อันนี้มันมีมันมีความหวานของไอ้ไอ้ไอ้เกล็ดนมของคุณเนี่ยที่คุณทำเองเนี่ยแล้วมีความหวานของน้ำตาลทรายแดง แล้วพอมันตัดกับไอ้เยลลี่กาแฟที่เป็นกาแฟเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีความแบบขมๆนิดหน่อย
อ่า
พอกินไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห
หวานขมกลมกล่อม
พอดีเป๊ะ
อืม
หวานขมกลมกล่อม
โอเคฮะอย่างที่บอกไปฮะ ใครที่ชอบอาหารเวียดนามที่ต้องบอกว่าเป็นอาหารเวียดนามดั้งเดิมแล้วก็เป็นอาหารที่ยุคปัจจุบันที่เขามีกันด้วยคือบางคนเกิดในยุคนี้อาจจะไม่รู้จักอาหารดั้งเดิม
ครับ เออ
มันจะเป็น feeling ของการแบบอาหารของเขาจะแบบเขาเรียกอะไรเป็น signature รสชาติเฉพาะทางเลยนะ
อืม
มันจะมีความหอมมันจะมีความสมุนไพรมันจะมีความผักดูตอนแรกเนี่ยคนที่ไม่ชอบกินผักเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันแปลกๆเว้ยแต่พอมันคลุกรวมกันแล้วอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันดูลงตัว
ใช่ ใช่
นะครับวันนี้ต้องบอกขอบคุณร้านเถวียนมากๆนะครับเดี๋ยวให้พี่เติร์ดเนี่ยฝากร้านสักทีหนึ่ง
ครับผม
ก็ <clears throat> อยากให้มา
อืม
ลองชิม
ครับ
มาลองทานอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็เมนูโบราณที่ที่นี่แล้วกันลองเปิดใจให้กับอาหารเวียดนาม
อืม อืม
ในอีกรูปแบบหนึ่งดูนะครับยังไง
เออ
ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลย
ตั้งอยู่ที่เข้าได้สองด้าน
ใช่ซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบเจ็ดหรือเอกมัยสิบสอง
อืม ครับ
ครับ
Facebook มีไหม Facebook
มีครับ
เถวียนเลยฮะ
เถวียน
อ่า
ใช่พิมพ์มาเถวียนเจอเลย
พิมพ์ว่า
T H U Y E N
อ่า
เดี๋ยว
หรือ
จะไม่ต้องมี
ขึ้นให้
ถ้าเกิดหรือถ้าเกิดจะ
accent อะไร
add ไลน์มาติดต่อสอบถามข้อมูลก็ at sign เถวียน T H
อ่า
อ่า
U Y E N
เดี๋ยวขึ้นให้
ครับ
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องเติร์ด
ขอบคุณมาก
สวัสดี
มาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
แปลกใหม่ดี
ใช่ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปร้านไม่ลับฉบับมิตร อี พี นี้อาหารเวียดนาม
ใช่
อร่อยมากๆครับใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับก็มาได้นะครับหรืออยู่อยู่ไกลก็มาได้และผมบอกเลยนะครับบรรยากาศร้านเขาสวยด้วย
จริง
เหมาะสมกับการที่จะพาแบบคนพิทรงคนพิเศษโอกาสพิเศษ
อ่า ใช่
มากินผมบอกเลยว่าเฉียบเฉียบถ่ายรูปงามๆกันแบบนี้เลย
ถูกต้องฮะ
โอเคครับท่านผู้ชมยังไงฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามช่อง MiTH ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับผมทุกช่องทางฝากกดไว้ด้วย
ครับ
อี พี หน้าเราจะไปร้านไหนฝากติดตามแล้วกันนี่ไปมาทุกสัญชาติแล้ว
ครับ
สัญชาติหน้าเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้เป็นสัญชาติอะไรอีกนะครับพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่
<laughs>
อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเติร์ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมาก